เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาประหยัดไฟจริงหรือไม่ เป็นคำถามที่เราเจอและได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะค่ะ จริงหรือไม่เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาประหยัดไฟ หาคำตอบจากกูรูผู้รู้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ คำตอบสั้นๆก็คือไม่จริงค่ะ การเปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาไม่ได้ประหยัดไฟเสมอไปนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยกันค่ะ อย่างเช่น อุณหภูมิภายนอกห้อง ความชื้นภายในห้อง และขนาดของห้องเป็นต้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้เสียทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วการเปิดแอร์ให้รู้สึกเย็นสบายนั้นแค่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาก็เย็นได้แล้ว แต่คนไทยส่วนใหญ่มักตั้งที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา เพื่อให้เย็นฉ่ำเนี่ยละสิ จึงต้องรณรงค์ให้ประหยัดไฟที่ ยี่สิบห้า เนื่องจากว่าเป็นค่ากลาง แน่นอนว่าประหยัดไฟได้ในส่วนหนึ่งนะคะ แต่วิธีประหยัดไฟจริงๆ ก็คือการล้างแอร์เป็นประจำต่างหากค่ะเพราะว่าการปล่อยให้แอร์เต็มไปด้วยฝุ่นนั้น จะทำให้เครื่องยนต์แอร์ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อเร่งสร้างความเย็น จนกลายเป็นสาเหตุของการดึงค่าไฟให้สูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นการจะบอกว่าการเปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาประหยัดไฟหรือไม่นั้น ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างตามที่บอกไปแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การเปิดแอร์ ยี่สิบเจ็ด องศา ควบคู่กับการเปิดพัดลม จะช่วยประหยัดไฟได้มากกว่า การเปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาเพียงอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากการเปิดพัดลม ช่วยเพิ่มการเคลื่อนที่ของอากาศในห้อง ทำให้รู้สึกเย็นสบายขึ้น โดยอุณหภูมิในห้องจะลดลงได้ประมาณ สอง องศาเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ควรตั้งอุณหภูมิแอร์ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศภายนอกห้อง ไม่ควรตั้งอุณหภูมิต่ำเกินไป เพราะว่าจะทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้น และเปลืองค่าไฟมากขึ้นนั่นเองค่ะ